ลองสังเกตประโยคเหล่านี้นะคะ รูดบัตรเธอไปก่อนเลย เดี๋ยวโอนให้ แต่สุดท้ายก็อาจจะไม่เคยโอน ช่วยออกให้ก่อนได้ไหม เงินเดือนยังไม่เข้าเลย แต่เดือนไหนทุกๆเดือนก็พูดแบบนี้ ก็เธอเงินเดือนเยอะกว่าไง เธอจ่ายก็ได้ ทั้งๆที่เราเนี่ยก็ไม่เคยตกลงกันแบบนี้ ถ้าเป็นครั้งสองครั้งเนี่ยก็คงจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแพทเทิร์นที่มันเกิดแบบนี้ซ้ำๆเนี่ยก็แปลว่าเขาเนี่ยสบายใจที่จะพึ่งพาคุณเนี่ยฝ่ายเดียว และนั่นอาจจะไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่สมดุลค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณควรมองหาคู่ชีวิตค่ะ ไม่ใช่หาคนที่ทำให้เราต้องเจียดทรัพยากรที่สร้างมาเพื่อไปคอยดูแลค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย สวัสดีค่ะทุกๆคนน้ำนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Money Manual เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วสำคัญมากๆกับความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะ นั่นก็คือเรื่องเงินนั่นเอง ใครเคยรู้สึกไหมคะว่ารักกันมาก เข้ากันได้อย่างดี แต่พอมาเจอปัญหาเรื่องเงินเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกันหรือหลายๆคนนะคะที่แบบเจอคนที่แบบดูดีทุกอย่าง แต่พอคบไปสักพัก เฮ้ย เริ่มเห็นพฤติกรรมทางการเงินที่อาจจะทำให้เราต้องกังวลได้ เพราะจริงๆแล้วค่ะ เรื่องเงินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำให้คู่รักหลายๆคู่ทะเลาะกันค่ะ และหลายๆคู่นะคะก็ต้องเลิกกันเพราะเรื่องนี้ทั้งๆที่รักกันมากเลย อี พี นี้นะคะเราเลยจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Red Flags ค่ะ หรือสัญญาอันตรายเรื่องเงิน ห้า ข้อที่เราควรจะสังเกตก่อนที่จะคบใครอย่างจริงจังค่ะ จะได้รู้ตัวกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไปว่าจะมีเรื่องไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งค่ะคือไม่ยอมคุยกันเรื่องเงินเลย Red Flag ข้อแรกเลยนะคะ ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหลายๆคนค่ะ บอกว่าอันตรายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่อีกฝ่ายเนี่ยปิดกั้น แล้วก็ไม่ยอมคุยเรื่องเงินกันเลย แปลกใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งวิธีการสังเกตง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เวลาทุกครั้งนะคะ ที่เราพยายามที่จะถามเรื่องรายได้หนี้สิน หรือแม้กระทั่งการที่แบ่งในการจ่ายค่าอาหารค่ะเขาก็จะหลบ เอ๊ะ เปลี่ยนเรื่อง เอ้ย หรือจะบอกว่า เอ้ย ไว้ค่อยคุยกันทีหลังน่ะ ซึ่งสัญญาเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นพฤติกรรมที่รู้สึกได้ว่าแปลกๆแล้วนะคะ เพราะพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่า stonewalling ค่ะ คือการปิดกั้นในเรื่องของการสื่อสาร นั่นก็คือเงียบใส่ ไม่ตอบ ไม่คุย และก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายรับรู้ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็น red flag ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าตอนคบกันใหม่ๆเนี่ย แต่ว่าไม่ยอมเปิดใจคุยกันเรื่องเงิน พอคบกันนานมากขึ้น แต่งงานมีลูก ก็จะยิ่งคุยเรื่องนี้ยากขึ้นไปอีกค่ะ และเราจะเริ่มคุยเรื่องเงินกับคนที่กำลังเดทอยู่หรือคบกันอยู่ยังไงดีล่ะ น้ำแนะนำนะคะ อย่าเพิ่งไปถามตรงๆค่ะว่าเธอเงินเดือนเท่าไหร่ แบบนี้ก็ต้องตกใจกันหมดนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะต้องตั้งการ์ดทันที แต่ให้ลองใช้วิธีในการเล่าเรื่องแทนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านเรานะ เราเนี่ยก็ไปซื้อของที่ตลาดเนี่ยทุกอาทิตย์เลย แล้วแม่เนี่ยชอบสอนตลอดเลยนะว่าแบบให้ต่อราคา แล้วที่บ้านเธอล่ะ ที่บ้านเนี่ยเราคุยกันเรื่องเงินเนี่ยยังไงบ้าง แบบนี้ค่ะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมุมมองเรื่องเงินของกันและกันได้ดีมากขึ้น โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนถูกสอบสวนค่ะ ซึ่งในความสัมพันธ์ที่เป็น healthy relationship แล้วนะคะ สิ่งที่เราควรมองหาค่ะ คือคนที่ยินดีที่จะพยายามคุยเรื่องเงินไปด้วยกันค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปิดเผยทุกอย่างตั้งแต่เดทแรกนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะสร้างบทสนทนาเรื่องนี้แบบสบายใจไปด้วยกันค่ะ สองค่ะ มีหนี้แต่ไม่มีแผนจัดการค่ะ Red Flag ข้อที่สองนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของหนี้สินนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ คือน้ำไม่ได้กำลังจะบอกว่า เฮ้ย คนที่เป็นหนี้เนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ คือการที่เราเป็นหนี้ค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดเสมอไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกับหนี้บัตรเครดิตจากการช้อปปิ้งเนี่ย สองหนี้นี้ก็ไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคะ หรืออย่างหนี้ที่มาจากค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน ก็จะต่างจากหนี้จากการที่เกิดจากการใช้จ่ายเกินตัว ลองนึกภาพสองคนนี้นะคะ คือมีหนี้เท่ากันเลย คืออยู่ที่ สองแสน บาท คนแรกบอกว่า สองแสน บาทตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เป็นหนี้กยศนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงผ่อนอยู่ที่เดือนละ สามพัน บาท อีก ห้า ปีเนี่ยก็จะหมดแล้ว กับคนที่สองค่ะบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหนี้ประมาณเท่าไหร่ ก็รู้ไปว่าจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ เห็นความต่างไหมคะ คนแรกค่ะ มีหนี้แต่มีแผน คนที่สองค่ะ มีหนี้แต่ไม่รู้ตัวและก็ไม่ได้พยายามที่จะหาทางออก แบบหลังนี่แหละค่ะ ที่เราต้องระมัดระวัง ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะทำนะคะ นั่นก็คืออย่าแค่ถามว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ แต่ลองทำความเข้าใจ สตอรี่ หรือเรื่องราวเบื้องหลังด้วยค่ะว่าหนี้นั้นเกิดจากอะไร แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีแผนในการจัดการอย่างไรค่ะ ลองถามคำถามนี้ดูนะคะ แต่ก็ไม่ต้องถามคำถามแบบรวดเดียวแบบสอบสวนนะคะ ไม่งั้นเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่เรากำลังทำความรู้จักเพื่อคบกัน หรือว่าเรากำลังสอบสวนเพื่อหาผู้ต้องหานะคะ อาจจะต้องค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ในบรรยากาศที่กำลังสบายๆ เช่น ทานข้าว เดินเล่นนะคะ หรืออยู่ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายค่ะ ยกตัวอย่างคำถามนะคะ ก็จะถามประมาณว่า หนี้ก้อนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไรหรอ เพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันนะคะ ว่าโอเคหนี้ที่มาตรงนี้เนี่ยเกิดจากการลงทุนในตัวเองนะ หรือเกิดจากการที่ใช้จ่ายเกินตัว ตอนนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณเท่าไหร่หรอนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าตัวเลขที่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วมีแผนที่จะปลดหนี้อย่างไรบ้างนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าเขามีเป้าหมายและก็วินัยในการจัดการเรื่องหนี้หรือเปล่า ถ้าเขาสามารถตอบได้ชัดเจน มีแผนในใจ มีไทม์ไลน์ มีระยะเวลา ถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้อยู่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากังวลค่ะ แต่ถ้าสมมติเขาตอบไม่ได้ ไม่รู้ตัวเลข แล้วก็พูดแค่ว่าจ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องคิดหนักสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งในวันที่เราคบกันจริงจังเนี่ยหนี้ของเขาก็อาจจะเป็นภาระของคุณด้วยค่ะ สาม ใช้เงินเกินตัว Red Flag ข้อที่สามนี้นะคะ เป็นพฤติกรรมในการใช้เงินเกินตัวค่ะ รถหรู กินข้าวร้านแพงทั่วอาทิตย์ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเลี้ยงเองตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะพอรู้ว่ารายได้เนี่ยไม่ได้สูงขนาดนั้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคนคนนี้อาจจะรู้สึกว่าดูดีในสายตาเรานะคะ แล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคน nice จังเลย ใจกว้าง แต่ว่าถ้าไลฟ์สไตล์ของเขาอะค่ะ ไม่สอดคล้องกับรายได้ สุดท้ายมักจะจบที่หนี้สินและความเครียดค่ะ สิ่งที่เราควรจะมองหานะคะ ก็คือคนที่มีความสมดุล ไม่ใช้เกินตัว แต่ก็ไม่ได้ตัดความสุขออกจากชีวิตทั้งหมดค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเนี่ยใช้เงินสมดุลหรือเปล่า ลองสังเกตจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ คือหนึ่ง คือเขามีเงินเก็บหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่ได้ต้องรู้ตัวเลขเป๊ะๆนะคะ ว่าต้องเขามีเงินเก็บเท่าไหร่ แต่ลองสังเกตและลองฟังดูค่ะว่าเขาพูดถึงการออมบ้างไหม หรือว่าใช้หมดไปในทุกๆเดือน เขาผ่อนของกี่อย่าง โห ผ่อนมือถือ ผ่อนรถ ผ่อนกระเป๋า ผ่อนนาฬิกา ผ่อนทุกอย่างพร้อมกัน แบบเนี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณในการที่เขากำลังใช้เงินเกินตัว เขาปฏิเสธค่าใช้จ่ายบางอย่างได้ไหม คนที่บริหารเงินเป็นนะคะ จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ เมื่อไหร่ควรที่จะหยุด ไม่ใช่ตามใจตัวเองในทุกๆอย่างค่ะ และที่สำคัญคือไม่ต้องไปตัดสินจากสิ่งที่เขามีนะคะ เพราะบางคนเนี่ยขับรถหรูเป็นเพราะว่าเขาเก็บเงินมาแล้วหลายปี บางคนอาจจะขับรถหรูเพราะผ่อนจนหมดตัว สองคนนี้ก็ต่างกันมากนะคะ สิ่งที่สำคัญค่ะ ให้ดูที่คำว่าพฤติกรรมมากกว่าของที่มีค่ะ ว่าเขารู้จักวางแผน รู้จักยับยั้งชั่งใจไหม และมีเป้าหมายทางการเงินหรือเปล่าค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ประหยัดเกินไปเนี่ยก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันมีเส้นบางๆอยู่ค่ะ ระหว่างคำว่า frugal ที่แปลว่าประหยัดอย่างมีสติ กับคำว่า cheap คือขี้เหนียวจนกระทบคนอื่น อันนี้ต้องแยกให้ออกนะคะ สิ่งที่ควรมองหาค่ะ คือคนที่มีความสมดุล และก็ไม่ใช้เงินเกินตัว แต่ก็ไม่ตัดความสุขออกจากชีวิตจนหมดค่ะ สี่ คือ กดดันให้คุณต้องจ่ายหรือให้ยืมบ่อยๆ Red Flag ข้อนี้นะคะ ก็คือเป็นการที่อีกฝ่ายเนี่ยพึ่งพาคุณเนี่ยทางการเงินเนี่ยที่มากเกินไปค่ะ ลองสังเกตประโยคเหล่านี้นะคะ รูดบัตรเธอไปก่อนเลย เดี๋ยวโอนให้ แต่สุดท้ายก็อาจจะไม่เคยโอน ช่วยออกให้ก่อนได้ไหม เงินเดือนยังไม่เข้าเลย แต่เดือนไหนทุกๆเดือนก็พูดแบบนี้ ก็เธอเงินเดือนเยอะกว่าไง เธอจ่ายก็ได้ ทั้งๆที่เราเนี่ยก็ไม่เคยตกลงกันแบบนี้ ถ้าเป็นครั้งสองครั้งเนี่ยก็คงจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแพทเทิร์นที่มันเกิดแบบนี้ซ้ำๆเนี่ยก็แปลว่าเขาเนี่ยสบายใจที่จะพึ่งพาคุณเนี่ยฝ่ายเดียว และนั่นอาจจะไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่สมดุลค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณควรมองหาคู่ชีวิตค่ะ ไม่ใช่หาคนที่ทำให้เราต้องเจียดทรัพยากรที่สร้างมาเพื่อไปคอยดูแลค่ะ สิ่งที่ควรสังเกตนะคะคือเขามีส่วนร่วมในการจ่ายไหม เขาออมเงินเป็นหรือเปล่า และก็เขาพึ่งพาตัวเองได้หรือเปล่าค่ะ และถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราควรที่จะทำยังไง อย่างแรกค่ะ เราอาจจะตั้งกติกาให้ชัดตั้งแต่แรกเลยนะคะ โดยไม่ต้องรอให้เป็นปัญหาก่อนค่ะ โดยลองคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าจะแบ่งรายจ่ายกันอย่างไร หารครึ่งไหม ผลัดกันเลี้ยง ให้จ่ายเท่าไหร่ ออกคนละกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อมีกติกาที่ชัดนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องอึดอัดในทีหลัง ถ้าให้ยืมแล้วก็ให้จดไว้ ไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจค่ะ แต่เพื่อให้เราทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้รู้ตัวเลขที่ตรงกัน บางทีคนยืมค่ะ อาจจะลืมจริงๆก็ได้นะคะ ฉะนั้นการที่จดค่าใช้จ่ายเอาไว้เนี่ยก็สามารถทวงได้ในแบบที่ไม่ต้องเขินค่ะ หรือถ้าสมมุติกล้าปฏิเสธเนี่ยเราก็อาจจะพูดไปเลยนะคะว่าตอนนี้ไม่สะดวกนะ แต่คำว่าไม่สะดวกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่รักกันนะคะ แต่มันแปลว่าเรากำลังรักษาขอบเขตของตัวเองค่ะ ถ้าเขาโกรธหรือทำให้เราต้องรู้สึกผิด เพียงแค่เพราะเราปฏิเสธเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น red flag อีกอันหนึ่งแล้วค่ะ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ควรเป็นการร่วมมือกัน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องแบกรับภาระทางการเงินเพียงคนเดียวค่ะ ห้า ค่ะ คือควบคุมเรื่องเงินของตัวคุณเองค่ะ Red flag ข้อสุดท้ายนี้นะคะ บอกเลยว่าอันตรายที่สุดเลยค่ะ คือการที่อีกฝ่ายเนี่ยพยายามควบคุมเรื่องเงินของตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยึดเงินทั้งหมดแล้วมาจัดการไว้คนเดียว โดยที่ไม่ให้เราเนี่ยเข้าถึงบัญชี ซึ่งต้องขออนุญาตทุกครั้งที่จะใช้เงิน ทั้งๆที่มันเป็นเงินของตัวเราเอง และก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผิดหรือรู้สึกไม่ดีได้ นี่ไม่ใช่เป็นการดูแลค่ะ แต่เป็นการควบคุม แล้วก็เป็นสัญญาณของ financial abuse ค่ะ คือการใช้เงินเพื่อเป็นเครื่องมือในการทำร้ายอีกฝ่าย หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าแล้วมันจะต่างกันยังไงล่ะ ระหว่างแฟนที่ดูแลกับแฟนที่ควบคุมนะคะ คนที่ดูแลค่ะ จะถามว่าเดือนนี้เก็บเงินได้ตามเป้าหมายไหม แล้วก็ช่วยกันหาทางที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ แต่คนที่ควบคุมนะคะ จะบอกว่าทำไมซื้ออันนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผิดทีหลัง คนที่ดูแลค่ะ จะปรึกษาเรื่องเงินใหญ่ๆ ที่ส่งผลต่อชีวิตของคุณ แต่คนที่ควบคุมจะตัดสินใจคนเดียวค่ะ และบอกว่าฉันรู้ดีกว่า และเธอต้องทำตามฉัน ถ้ารู้สึกว่าเราต้องขออนุญาตนะคะ ในทุกครั้งที่เราใช้เงินตัวเอง นั่นไม่ใช่การดูแลแล้วค่ะ แต่มันคือการที่เรากำลังถูกควบคุม แล้วควรทำอย่างไรนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือรักษาความเป็นอิสระทางการเงินไว้เสมอ แม้จะคบกันจริงจังหรือแต่งงานแล้วค่ะ คุณก็ควรจะมีบัญชีส่วนตัวนะคะ ที่เป็นเงินเก็บของตัวเอง และก็เข้าถึงเงินของตัวเองได้ตลอดเวลาค่ะ อย่ายอมให้ใครนะคะ มาควบคุมรายรับรายจ่ายของตัวคุณเองทั้งหมด แล้วก็การวางแผนการเงินร่วมกันเนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ต้องเป็นการวางแผนร่วมกัน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยึดอำนาจไปคนเดียวค่ะ ถ้ารู้สึกว่าถูกควบคุมนะคะ ก็ต้องพูดกันตรงๆ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่พูดคุยกันได้ และเราก็สามารถบอกความรู้สึกของตัวเองไปเลยว่า เราอยากมีส่วนร่วมนะ ในการตัดสินใจเรื่องเงินด้วยกัน ถ้าเขาเปิดรับและพร้อมปรับก็ยังมีทางไปต่อค่ะ แต่ถ้าเขาปฏิเสธหรือโกรธ นั่นแหละค่ะ เป็นสัญญาณที่เราต้องระมัดระวังแล้ว ถ้ารู้สึกว่าสถานการณ์รุนแรงนะคะ ก็อย่าอยู่คนเดียวค่ะ ให้ลองปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนหรือผู้เชี่ยวชาญนั่นเอง เพราะ financial abuse นะคะ ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของความรุนแรงในครอบครัวนะคะ ที่เราไม่ควรจะมองข้ามค่ะ แล้วก็คนที่รักเราจริงนะคะ ก็จะเคารพขอบเขตของตัวเรา และพร้อมจะวางแผนการเงินไปด้วยกัน ไม่ใช่การควบคุมค่ะ และนี่คือ five Red Flags เรื่องเงินในความสัมพันธ์ที่ทุกคนควรสังเกตนะคะ คือ หนึ่ง ไม่ยอมคุยเรื่องเงินเลย สอง มีหนี้แต่ไม่มีแผนจัดการ สาม ใช้เงินเกินตัว สี่ กดดันให้คุณจ่ายหรือให้ยืมบ่อยๆ ห้า ควบคุมเรื่องเงินของคุณค่ะ สุดท้ายนี้นะคะนะอยากจะบอกว่าคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องรวยค่ะ แต่ต้องคุยเรื่องเงินด้วยกันได้นะคะ และพร้อมที่จะวางแผนอนาคตไปด้วยกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการคุยเรื่องเงินตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกเลย แต่มันคือการดูแลอนาคตของตัวเอง และความสัมพันธ์ของเราให้ยืนยาวไปอย่างมั่นคงค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนั้น ใครมีไอเดียอยากให้เราพูดถึงอะไรเพิ่มเติม หรือมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Money Manual ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตาย
ผ้าห่มออฟฟิศสองโหมด เปลี่ยนด้านเปลี่ยนสถานะ
ลดการรบกวนที่ไม่จำเป็น และช่วยให้การทำงานในออฟฟิศสะดวกขึ้น
ฝั่งสีน้ำเงิน Focus Mode บอกว่าคุณกำลังโฟกัสกับงาน
ฝั่งสีชมพูอ่อน Social Butterfly Mode บอกว่าคุณพร้อมสำหรับการพูดคุย กดตะกร้าเลย